ทำผักบุ้งกรอบเขียว มะกรูดจ้า หรือมะนาวก็ได้ค่ะ ใครมีวัตถุดิบแบบใดเอาลงไปค่ะ นี่ลงใส่น้ำเลย น้ำมันพืชจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้เอาลงไป แตกมัน ผักบุ้งจ้า ชอบก้านชอบใบเอาลงไปค่ะ น้ำเดือด เพียงเท่านี้จ้ะ ให้มันสลบสลบคุณก็จะได้ผักบุ้ง ผักบุ้งลวก ผักบุ้งผัด ผักบุ้ง ตามเมนูต้องการค่ะ คงคลอโรฟิลล์สีเขียวได้สวยงามจ้า